ไม่ต้องถืออะไรลงข้างล่างมีขนมเต็มเลยมาเร็ว โอ้โห นะ กระถุงนี้ต้องถือลงไปไว้ให้พี่เกอร์นะมานี่มานี่ มา ห้ามแย่งเขานะ นี่รอก่อน อ้าว นี่ถือลงไปไว้ข้างล่างนะ โอ้โห ป้ารอก่อนนะอ่ะไปป้าเขาอุตส่าห์สั่งแม่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้คาบขึ้นคาบลงนะขนมอ่ะมันจะเคยตัวเนี่ยเป็นไงล่ะไม่ให้คาบก็ไม่ลงค่ะ อ่ะไปอันนี้ถุงนี้ของพี่เกอร์นะลูก มาไม่ต้องไปมองแวะคลังแวะคลังเสบียง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นู่นน่ะ ไปเลย เนี่ยเห็นไหมลูกถือลงมาทำไงได้ไม่ถือก็ไม่ลง ตามไปให้ เออพี่ท็อปเขาไม่เข้ามาหรอกลุงท็อปเขาไม่เข้ามาหรอก เออดูดูมัน เสร็จแน่เสื้อขาวท็อปเอ้ย ไม่เจอหลายวันด้วย เสร็จเสร็จ เออเออเสร็จเสร็จ พอเดี๋ยวเสื้อพี่ลุงท็อปเขาเปิดลูกมานี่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 ก่อนเขาคุยธุระกันเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้าน นั่นจะมางกอีกจะเอาอะไร รีบวิ่งแม่โอเปิดมุ้งลวดรีบพรวดเข้ามาเลยจะเอาอะไร จะเอาอะไรเนี่ย อันไหน จะเอาหมดเลย อย่ามาบ่น อ่ะหยิบมาถุงนึงอ่ะให้สติ๊กอันนึงหยิบมานั่นน่ะสติ๊กอะหยิบมาไม่ใช่สติ๊กไง นี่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 นั่นน่ะถุงนั้นน่ะหยิบมา เออถุงอันเดียวนะ สองอันเลยหยิบอันเดียว เห็นเอาไปบริจาคเขาไม่ได้เลยดูดิเห็นปะเข้าใจปะว่าขี้งกไหมอ่ะ โอ้โห อีตัวแสบ มานี่เลยมานี่เลยมานี่ไม่ต้องไปวนเวียนตะกร้านั้นอันของพี่ของแฟร์ยังไม่ได้แพ็คเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปส่งด้วยตัวเองเนาะของกาแฟนี่แม่โอส่งเอง เดี๋ยวไปหาคุณยายเองไปนั่งรอให้แม่เช็ดตัวเลยไว้ตูดหมึก โห นอนไปก่อนนะคะยังไม่ถึงเวลานะคะเข้าใจป่ะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวปลุกไม่ต้องหุนหวยเข้าใจไหม เข้าใจไหมถึงเวลาแล้วเดี๋ยวแม่ปลุก ไปนอนพักผ่อนกายาเข้าใจปะคะถึงเวลากินข้าวแล้วอย่าปลุกเดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดให้พี่ๆเขาดูด้วยนะนอนไปก่อน ไม่ต้องแบบฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรนักหนาเข้าใจ เห็นไหมง่วง ง่วงแล้วยังจะฮึดฮัดหุนหวย ไปแล้วนะไปนอนนะ